สวัสดีครับติดตามที่นี่ลูกทุ่งกันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้ก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันนะฮะไรอัลปลื้มเปิดตัวซิงเกิล2ฉันรักเพลงลูกทุ่งสะท้อนตัวตนผ่านเพลงสนุกแบบโจโจะครับ หลังจากปล่อยซิงเกิลแรกให้แฟนคลับได้กรี๊ดกันจนเพลงรักเก่าข้างกองฟางยอดวิวทะลุ3ล้านวิวในเวลาไม่นานล่าสุดไรอัลกาจบัณฑิตจำปาสินปล่อยซิงเกิลที่2ตามมาติดๆนะครับกับเพลงฉันรักเพลงลูกทุ่งที่ประพันธ์คำร้องโดยโกลำลูกกาโดยเพลงนี้เป็นเพลงลูกทุ่งจังหวะโจ๊ะโจ๊ะที่ฟังแล้วได้โยกตามกันแน่นอนครับซึ่งเนื้อเพลงพูดถึงชายหนุ่มที่มีความรักความผูกพันในเพลงลูกทุ่งเพราะเพลงลูกทุ่งมีคุณค่าทำให้ชีวิตมีความหวังฟังเมื่อไรก็มีความสุขครับโดยถ่ายทอดเรื่องราวของเพลงผ่าน MV ให้เห็นวิถีชาวบ้านที่ต่างก็ผูกพันในความเป็นลูกทุ่งโดยยกกองถ่ายไปที่บ้านว่าอำเภอบางปะอินจังหวัดอยุธยาครับเป็นเรื่องราวของชายหนุ่มที่เดินทางกลับมาบ้านได้มาเจอมิตรภาพความรักความอบอุ่นที่พี่ป้าน้าอามอบให้ครับซึ่งตลอดการถ่ายทำไรอัลบอกว่ามีความสุขมากนอกจากจะชอบบรรยากาศท้องทุ่งได้นั่งสองแถวได้สูดอากาศบริสุทธิ์แล้วยังเหมือนได้กลับบ้านมาเจอญาติพี่น้องจริงๆอีกด้วยครับทำให้การถ่ายทำแต่ละซีนผ่านไปอย่างสนุกสนานเต็มไปด้วยรอยยิ้มและอบอุ่นเกินบรรยายครับซึ่งความรู้สึกของการได้ถ่ายทอดบทเพลงในซิงเกิลนี้ไรอัลก็ได้เปิดเผยนะครับว่าดีใจครับกับซิงเกิลที่2ฉันรักเพลงลูกทุ่งถือว่าเป็นเกียรติมากครับเพราะเพลงนี้เป็นเพลงประกอบรายการชิงช้าสวรรค์ซึ่งถือว่าเป็นรายการในตำนานเลยผมได้ดูรายการนี้มาตั้งแต่เด็กตอนแรกที่ได้ฟังและได้ลองร้องผมก็ชอบเลยครับเพราะเป็นเพลงจังหวะมันๆสบายๆโยกได้เพลินๆครับโดยเฉพาะเรื่องราวใน MV ผมชอบมากเลยครับมันสะท้อนให้เห็นถึงความรักที่มีต่อเพลงลูกทุ่งความรักที่มีต่อวิถีชาวบ้านซึ่งเต็มไปด้วยมิตรภาพที่ใสบริสุทธิ์ความอบอุ่นที่ต่างมีให้แก่กันอยากให้ทุกคนได้ฟังนะครับเพราะเพลงนี้ตรงกับชีวิตผมมากๆด้วยความที่เป็นคนที่หลงไหลในเพลงลูกทุ่งได้ฟังหรือได้ร้องเมื่อไรหัวใจก็มีแต่ความสุขครับผมขอฝากผลงานซิงเกิลที่2นี้ด้วยนะครับทุกคนสามารถรับชมรับฟังได้ทาง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงใหม่ล่าสุดเลยนะครับของหนุ่มไรอัลกาจบัณฑิตที่เพิ่งจะปล่อยออกมาให้แม่ๆแฟนคลับได้ติดตามรับชมและก็รับฟังกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ